บริษัทเทลสกอร์จำกัดผู้นำด้าน influencer marketing platform ครบวงจรชั้นนำของไทย ร่วมกับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด พร้อมพันธมิตรจัดงาน The Mall Lifestore Presents Thailand Influencer Award by Tellscore ภายใต้แนวคิด The Future is Yours งานประกาศรางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์และสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
ก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ 6 แล้วเนี่ยตัว Thailand Influencer Awards เนี่ยค่ะเรามีที่มาในการจัดงานคือเราอยากทำ3อย่างค่ะ คือเราอยากทำให้อุตสาหกรรมนี้มันไปต่อนะก็คือเฟ้นหาคนคุณภาพ เราอยากยกระดับการทำคอนเทนต์ค่ะสร้างมาตรฐานคอนเทนต์ที่ดีเพราะมันเปลี่ยนทุกปีนะคะ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เรามารวมตัวกันตรงนี้ค่ะคือเพิ่มความสามารถของ community นะคะหรือว่าคนจากหลายๆทุกภาคส่วนนะคะให้มาเป็นแบบ community แห่งการแบ่งปันความรู้นะคะนี่คือที่มาของการจัดงานค่ะการเติบโตของกลุ่ม Creator Influencer นะคะคือเรามองว่า จริงๆแล้วมันมีทิศทางของมันเองนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องสื่อสารทิศทางตรงนี้ออกให้กว้างขึ้น ให้ตลาดได้รับรู้ตรงนี้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้จะเห็นเรื่องของการชัดเจนเนี่ยสามเด้งเลยนะคะก็คือเมื่อกี้เนี่ยมีเรื่องของสายมีเรื่องของ tier แล้วต่อไปเนี่ยมีเรื่องวัตถุประสงค์ที่ว่าเป็น affiliate marketing หรือเปล่า หรือเป็น branding หรือว่าเป็น engagement นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็จะต้องแบบยังต้องเรามีงานต้องทำอีกเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็เป็นข่าวดีค่ะ แสดงว่าตลาดมีความต้องการอยู่นะคะ เราเลยต้องมาสื่อสารตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะหนึ่งในต้องบอกว่าเป็น motto เรานะคะก็คือความตั้งใจที่เรามีบริบทในเรื่องของการ support innovation นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ creativity นะคะต้องบอกว่าได้ทำงานกับทาง Tellscore นะคะก็ทำให้เรานะคะสามารถที่จะร่วมกันพัฒนาแล้วก็elaborate นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ร่วมกันนะคะ join hand นะคะทำให้สังคม influencer หรือสังคมการ creator เนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปสู่ global ได้ก็ยิ่งดีนะคะก็หลายๆท่านก็กลายเป็น global ไปแล้ว
งาน Thailand Influencer Awards จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 มุ่งเน้นศักยภาพของอินฟลูเอนเซอร์และนักการตลาดที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทาง และสร้างอนาคตเศรษฐกิจไทย โดยงานนี้เป็นการเฟ้นหาอินฟลูเอนเซอร์คุณภาพ เพื่อสร้างตัวอย่างที่ดีให้แก่วงการ พร้อมทั้งส่งเสริมการสร้างมาตรฐานและความเข้มแข็งให้กับ community อินฟลูเอนเซอร์ไทย ต่อยอดสู่การยกระดับสู่มาตรฐานสากล